วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส แสงแดดก็จ้าซะเหลือเกิน ทำให้ท้องของข้านี่ร้อง ดังเจิกเยิกอยู่เลย เฮ้ย ข้างหน้าเรามีร้าน KFC เราพอจะประทังความหิวของเราได้แล้วล่ะ ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับDao Dy Channel นะคะ วันนี้นะคะ ดาวจะพาไปทัวร์ร้าน
KFC
ค่ะ นี่เป็นร้านที่สวยงาม อยู่ติดกับถนนใหญ่ด้วย เดี๋ยว เราชมข้างนอกกันก่อนเลย นี่ตรงนี้จะเป็นที่สั่งอาหาร drive thru ขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ โอ้ไม่มีคนอยู่ พอสั่งอาหารแล้วเราก็ขับรถมานี่เพื่อมาเอาอาหารของเรานั่นเอง รับอาหารค่ะ รับแล้ว พอรับแล้วเราก็ขี่รถออกไป ตามถนนนี้เลย
Run.
ส่วนด้านหลังนี้ชวบ เป็นลานจอดรถของลูกค้า อันผู้มีเกียรติของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันก่อนเลย ไปเลย เราเดินเดินปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยากเห็นข้างบนจังเลย โอ๊ะนั่นไง ตกเลย ตกเหว เดี๋ยวเดินอย่างระมัดระวังดีกว่า นี่พอเดินเข้ามาในร้านสิ่งแรกที่จะเจอก็คือเคาน์เตอร์นะคะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ วันนี้มีอะไรกินบ้างคะ ว้าว วันนี้ก็มีเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อแกะ เนื้อวัว เนื้อปลานะคะ หาที่จองโต๊ะก่อนเลย โต๊ะของเราก็จะมีเยอะมากมาย มีหลายสไตล์รูปแบบ คุณจะมากับครอบครัว มาคนเดียวหรือมากับแฟนก็นั่งได้ทั้งนั้น นะคะ นี่มีเยอะแยะเลยเก้าอี้โต๊ะของเราสำหรับลูกค้าอันผู้มีเกียรติ โต๊ะสีแดงเจิดจรัสมากเลย ดูแล้วสะดุดตายิ่งนัก นี่เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเคาน์เตอร์ดีกว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็มีเครื่องทำครัวอะไรต่างๆนั่นแหละ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นที่คุยกันของพนักงาน ไม่ใช่แล้ว นี่คือส่วนต่อเติมนะคะที่ ดาวได้ทำเพิ่มเติมออกมา ซึ่งมันอาจจะไม่มีจริงๆหรอก แต่ก็ทำมา มันก็คือห้องครัวนั่นเองค่ะ พอห้องครัวทำอาหารเสร็จแล้วก็เอาอาหารไปให้นี่ ไปให้เคาน์เตอร์ แล้วก็เอาไปส่ง ของที่ไดทรู ก็คือจะมีประมาณนี้นะคะ เป็นเพิ่มมา นี่ ก็คือจะมีเก้าอี้หลายรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะมากับใครก็มานั่งกินชิลๆได้ที่นี่ร้าน KFC เฮ้ย ข้างนอกฝนตกทำไงดีล่ะเนี่ย จะออกไปตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเสกของวิเศษทำให้ฝนหยุดตก ปุ๊บ นี่ เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้ว ว้าว ที่จริงปรับเอาเอง นี่ มันก็จะจบเพียงแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากมาย งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแหละ อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์ด้วย และที่สำคัญเลยคือกดติดตาม จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆ ของDao Dy Channel สำหรับวันนี้ไปก่อนละ บายบาย